สองลดห้า หนึ่ง ห้า ตอบ
แปด
เก่งมากครับ ต่อไปหนึ่ง สองลดหนึ่ง ห้า หนึ่ง ตอบ
แปด
เก่งมากครับ ต่อไปนะหนึ่ง สอง หนึ่ง ลดสาม ห้า ตอบ
หก
ถูกต้อง ข้อต่อไปสี่ลดสอง ห้า ลดหนึ่ง หนึ่ง ตอบ
เจ็ด
เก่งมาก ข้อต่อไปห้า สี่ ลดหนึ่ง ลดห้า ห้า ตอบ
แปด
เก่งครับ ข้อต่อไปหนึ่ง สอง หนึ่ง ลดหนึ่ง ห้า ลดสาม ตอบ
ศูนย์
เยี่ยมห้า สาม ลดสอง ลดห้า สอง ตอบ
สาม
ไฮไฟเยี่ยมมาก เอ้ยสุด